สวัสดีครับ ผม Bank haruki นะครับ วันนี้เราพาเพื่อนๆมาดูร้านขายอุปกรณ์และก็วัตถุดิบทำเบียร์นะครับ ที่เพื่อนๆหลายคนรู้จักกันดี นั่นก็คือร้าน Was Homebrew Shop นั่นเองนะครับ ส่วนร้านเขาจะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยครับ ตอนนี้ร้านเขาก็ย้ายจากสาขาพัฒนาการ 57 นะครับ มาอยู่ที่ซอยแบริ่ง 60 นะครับ โดยจะอยู่ระหว่างซอยแบริ่ง 60 กับซอย 58 นะครับ ร้านเขาก็จะอยู่ตรงข้างๆซอยนี้เลยนะครับ นี่ร้าน Was Homebrew Shop นะครับ เดี๋ยวเราจะลองไปแวะเยี่ยมเยียนเขาดูนะครับ ว่าร้านใหม่เป็นยังไงกันบ้างนะครับ นี่มีธง Was Homebrew อยู่ตรงนี้ด้วยนะ หน้าร้านมีที่จอดรถนะครับ ผมว่าน่าจอดได้ประมาณ 2 คันนะครับ แล้วก็อาจจะจอดแถวๆนี้ได้อีกคันหนึ่งนะครับ หน้าช็อปสวยงามนะครับ มีสติ๊กเกอร์แปะไว้เรียบร้อย โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปเลยนะครับ ชเวบั
สวัสดีคร บคุณแบงค์สวัสดีครับสวัสัดีครับสวัสดีครับสวัสัดีครับบูมครับ
สวัสดีคร บคุณบูมสวัสดีคร บ
Was Homebrew ครับยินดีต้อนรับสู่ Was Homebrew Flagship Store ครับ
เย้ มาถึงแล้วก็เจอคุณบูมนะครับอยู่ร้านอันนี้นะครับมา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ช่วยแนะนำส่วนต่างๆของในร้านนี้ให้เราดูกันนะครับ
ได้เลยครับยินดีมากๆเลยครับยินดีต้อนรับคุณแบงค์ด้วยนะครับ
เย้เช่นกันครับผมยินดีเช่นกันครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่นะครับเข้ามาผมก็จะเจอนี่เลย เป็นโซน shelf นะครับโหมีกล่องชุด kit อลังการมากอยู่เรียงรายเลยนะครับเนี่ย
ใช่แล้วครับเป็นโชว์รูมให้ลูกค้ามาดูสินค้าได้เลยจับต้องได้ของจริงเลยครับสอบถามวิธีการใช้งานอะไรได้หมดเลยครับ
นี่ก็จะเป็นพวก shelf ชุด kit นะครับนี่มีทั้งชุด
ครับผม
kit ทำเบียร์แล้วก็ชุด kit ทำไวน์
ครับโซนนี้เราจะเป็นเรียกว่าเป็นโชว์รูมแล้วกันนะครับไว้สำหรับโชว์สินค้าถ้าลูกค้าที่อยากจะเริ่มต้นชุดเล็กๆก่อนก็จะเป็นชุดตัว 2,990 ครับในกล่องนี้เลยนะครับทำเบียร์ได้4ลิตรนะครับมีทั้งอุปกรณ์แล้วก็วัตถุดิบอยู่ในกล่องเลยนะครับเรามี4ลิตรนะครับแล้วก็มี10ลิตร10ลิตรจะ 3,990 ครับผมแล้วก็จะเป็นตัว20ลิตรชุด Ultimate นี่ครับผมชุดนี้ชุดใหญ่เลยทำเบียร์ดีเลยนะครับเป็นชุดระบบปิดนะครับ
มีหม้อเจาะก๊อกให้ด้วยนะครับเนี่ย
ตอน ใช่ครับตัวนี้เป็นตัวเวอร์ชัน2แล้วเราอัปเกรดขึ้นมานะครับก็มีระบบต้มนะครับระบบหมักแล้วก็ระบบเชียร์
เป็น
<laughs> ระบบดื่มนะครับก็ระบบ
<laughs>
carbonation แล้วก็ดื่มเลยนะครับในโซนต่อไปเราก็จะโชว์ตัวที่เป็นชุด Ultimate ที่ใหญ่ขึ้นก็จะเป็นชุด Ultimate Plus ที่มีชุดหม้อต้มไฟฟ้าด้วยสำหรับลูกค้าที่อยู่คอนโดหรือไม่มีพื้นที่ในการต้มใช้ไฟฟ้าต้มง่ายสะดวกจบเลยครับผม
อันนี้ก็มีครบเลยนะครับเนี่ยมีหม้อไฟฟ้ามีพวก wort chiller ให้มี keg ให้มีถัง
chiller มีถัง keg
CO2 ให้ด้วยเหรอครับ
ใช่ครับตัวถัง CO2 นี่เรามีให้เลยใช้ด้วยเลย
โอ้นี่ราคาชุดนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ได้เลยอุปกรณ์ต่อ Ultimate Plus จะอยู่ที่ 16,990 บาทครับ จะได้ทั้งตัวหม้อต้มระบบหมักระบบ carbonation ตรงนี้เลยครับ
อ๋อก็คือเราได้ระบบหมั่กอันนี้ด้วยได้ถังหมักด้วย
ใช ใช่ครับ ใช่ครับได้ถังหมักด้วยครับผม
ถังหมักถัง keg ถัง CO2 แล้วก็นี่เลย
แล้ว ก็ตัวระบบต้มตัวนี้ใช่
หม้อไฟฟ้าโอ้คุ้มมากเลยนะครับเนี่ย
ครับ คุ้มสุดๆครับผมต่อไปเราก็จะเป็นโซนของตัวพวกอุปกรณ์เสริมต่างๆสำหรับพวกอุปกรณ์ที่จะไว้ทำเบียร์ต่างๆนะครับเราก็จะมีนี่เป็น Wash Sharing Kit ครับไว้สำหรับลูกค้าที่เฮ้ยเราต้มเสร็จแล้วเราอยากจะแบ่งปันให้เพื่อนนะครับก็สามารถที่จะ sharing ลงไปได้เลยครับโกกใส่ขวดแล้วก็หิ้วไปเป็นแบบนี้เลยก็ได้เลยครับนี
โอ้แพ็กเกจ่เท่มากเลยนะครับนี่
แพ็กเกจครับผมใช่
มีแบบว่าหิ้วไป sharing กับเพื่อน
ใช่แล้วเท่ๆ cool ๆเลยฮะ
นี่นะครับนี่ เป็นแพ็ค6นี่มีตาม
ใช่
Was Homebrew อยู่
เอาไปเป็นของขวัญวันปีใหม่สำหรับแพ็กเซ็ตชิมเบียร์ก็ได้เหมือนกันครับ
มีเซตแก้วด้วยนะครับนี่แก้ว4ใบ 4 สไตล์นะครับ
แต่ละแก้วใช่ครับ
มีเป็นกล่องโหสวยงาม
สวัสดีผู้ใหญ่ได้เลย ชิวๆ
<laughs>
<laughs> อันนี้ก็จะเป็นตัวตู้เย็นที่เรานำเข้ามาครับตัวนี้ครับตัวเค้กไว้เราชิมกันอะไรได้นะครับ
มีเค้กเลเตอร์ ได้เลยครับผมชอบอยู่แล้วครับเรื่องชิม
โอเค <laughs> โอเคครับแล้วก็โซนต่อไปอันนี้เป็นโซนพวกอุปกรณ์ spare part ต่างๆหรืออุปกรณ์เสริมที่ใช้กับอุปกรณ์ในการทำต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Inkbird อุปกรณ์ในการตัดอุณหภูมิเนาะแล้วก็มีพิวนะครับ แล้วมี Star San ด้วยสิ่งสำคัญมากเลยสำหรับทำเบียร์นะครับแล้วก็ spare part ต่างๆนะครับผม
โอ้ครบเลยนะครับเนี่ยอันนี้ลูกค้าก็คือสามารถเข้ามาแล้วก็
หยิบเลยครับช้อปปิ้งช้อปปิ้ง
อยากจะได้ตัวไหนอะไรก็หยิบได้เลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ add to cart ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย
โอ้สะดวกมากเลยเนาะก็คือได้มาเห็นของจริงว่าแบบว่าข้อต่อเนี่ยมันจะใส่สายยางพอดีไหมหรืออะไรเงี้ย่ไปเลยเนาะ
มาหยิบจับได้เลย ไซส์อะไร ใช มา test สาย test สาย test อุปกรณ์เราได้เลยหยิบอุปกรณ์ของท่านมาใช้ได้เลยมาใช้ด้วยกันได้
ก็คือเอาสายยางของเรามานี่แหละแล้วก็มาลองดูว่าจิ้มดูมันเข้าได้ไหม
ครับ ชัวร์ ใช่ ใช่เลยครับผม
อันนี้โอ้มีก๊อกนุกก็แถบนี่
นุกก็ tap ด้วยครับ นิดหน่อย
นี่มีครบ
ครับต่อไปอันนี้จะเป็นโซนอีกโซนหนึ่งแล้วไม่ใช่โซนโชว์รูมแล้วเป็นโซนของ Home Brew Self Service ครับ
อ๋อ
ลูกค้าสั่งเวลาลูกค้าจะสั่งวัตถุดิบแยกเป็น hop แยกมอลแยกเราสามารถสั่งได้เลยนี่เลือก hop ได้เลย
โอ้นี่ก็จะมี hop หลายสายพันธุ์เลย
ใช่ปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยฮะแล้วก็มียีสต์ด้วย
อ๋อ โอ้มียีสต์ด้วยนี่
ใช
ยีสต์ง่ายๆนะครับก็คือเปิดเลือกหยิบจ่ายตังค์
่ เปิด หยิบ ใช่แล้วถูกต้องเลย
<laughs> ง่ายเลย
ต่อไปอันนี้เป็นโซนมอลต์แล้วฮะเชิญนะครับ
เย้ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นมอลต์ที่เราแยกไว้ให้เลยนะครับลูกค้าสามารถอยากจะหยิบมอลต์แต่ขั้นต่ำนะจะเริ่มที่1ปอนด์นะครับลูกค้าก็สามารถที่จะ กดมอลต์เองเลยแล้วก็ไปชั่งเองปั่นเองซีลเองจ่ายตังเองกลับบ้านได้เลยครับ
โอ้โหก็คือแบบว่าติดตรงนี้เลยจ่ายตังค์เองนี่คือทอนตังค์เองได้ไหม
<laughs> สแกนให้เลยเรียบร้อยนะครับโอเคครับงั้นเดี๋ยวเรามาลองดูคุณแบงค์อยากได้มอลต์คาราแคร์กี่ปอนด์ดีครับ
<laughs> อ๋อสแกน ขั้นต่ำปอนด์หนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
งั้นผมลองคาราแคร์สัก1 ปอนด์ก็ได้ครับ
โอเคได้เลยครับก็แค่กดปุ่มนะครับปึ๊บ
เฮ้ย
ปึ๊บปอนด์หนึ่งน่าจะประมาณสัก1กระปุกพอดีแล้วฮะ
อ่า
นี่ปึ๊บ
ล้ำอ่ะกดง่ายๆเลย นี่
นี่ครับแล้วก็มาชั่งนะครับ
นี่นะครับ station ชั่งตรงนี้เลย
โอเคเทเกินนิดหน่อยได้ไม่เป็นไรครับเราชอบแถม
นี่ก็จะมีให้เห็นนะฮะ1
<laughs>
ปอนด์
จะไปซีลเลยเอากลับบ้านซีลได้เลยหรือว่าจะปั่นก่อนก็ได้นะครับ
อ๋อก็คือสามารถเอากลับเลยก็ได้ถ้ายังไม่อยากบดที่นี่นะครับอยากบดที่บ้านหรือว่าถ้าอยากให้ที่นี่บดให้ก็จริงๆก็แจ้งทีมงานได้ด้วย
ใช่ ใช่ครับ ได้เลย บด ได้ครับ
หรือจะบดเองก็ได้เหมือนกันเพราะเราก็อยาก
ใช่แล้วเรามาลองบดกันดู
กะน้ำหนักเองอะไรอย่างนี้
ใช่ครับเดี๋ยวลองดูนะ
โอ้
โอเคครับเรียบร้อย
อือหือ
ควันขโมงครับ
<laughs> ควันขโมงเป็นที่เราคุ้นชินกันนะครับ
<laughs> ใช่ อันนี้เรากำลังจะซิลแล้วนะครับ
นี่เป็นถุงซีลสูญญากาศนะครับงั้นเราก็ไป station สูญญากาศต่อได้เลยใช่ไหมฮะ
ครับผมไปได้เลยใช่ครับ
นี่มีเครื่องแพ็คสูญญากาศเครื่อง vacuum พร้อมเลยนะครับ
ไปแล้วนะครับปึ๊บ
อ๋อนี่คือเราแค่กดไว้เฉยๆเหรอครับ
ใช่ครับกดนี่
โอ้เสร็จแล้วก็เสร็จแล้วปุ้ง
มันกำลังดูดยังไม่เสร็จครับ
อ๋อยังเหรอ
ยังไม่ได้ดูดเลยครับ
อ๋อ <laughs> นึกว่าเสร็จแล้ว
<laughs> นี่
โอ้
เรียบร้อยนี่ครับ
อ๋อเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็คือมอลที่เราสั่งเมื่อกี้เป็นคาราแคร์1
ได้แล้วครับ
ปอนด์แล้วก็บดเรียบร้อยซีลสูญญากาศเรียบร้อยเลยซีลแน่นด้วยแข็งปากเลย
ใช่ครับ มากเลยครับเก็บความหอมหวนได้อย่างเนิ่นนาน
<laughs> ลูกค้าก็สามารถไปชำระเงินตรงข้างหน้าได้เลยเหรอครับ
ใช่ ใช่ครับ
ข้างหน้าได้
ครับระหว่างรอชำระก็เรามา
นี่
activity ที่คุณแบงค์ชอบดีกว่า
โอ้ ดีเลยครับอันนี้
<laughs> โอเค
<laughs> ตรงนี้อันนี้เป็นที่ที่ให้ลูกค้านั่งใช่ไหมครับ
อ่า น่าใช่ครับนั่งคุยนั่งอะไรได้ครับ
อ๋อนี่มีโต๊ะมีโอ้ยมีที่รองแก้วพร้อมเลยอันนี้แหม
เฮ้ยพร้อมแล้ว <laughs> ชิมไปคุยกันไปสบาย
อ๋อเจ๋งอะชิลมากเลยครับแล้วการชิมเบียร์นี่มีค่าใช้จ่ายอะไรป่ะครับหมายถึงว่า
ๆเดี๋ยวลองกดดูไหม ไม่มีเลยครับ
ไม่มีค่าใช้จ่ายด้วย
ใช่
อยู่ดีผมขับรถมาผ่านแถวเนี้ยแล้วคอแห้ง
คอแห้ง
ก็คือมาจอดข้างหน้านี้จอดตรงนู้นแล้วก็เดินมากินอย่างนี้เหรอแล้วก็นั่งตรงนี้
แวะมา ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับขอแค่เป็นลูกค้าวอสโซบูแค่นั้นเอง
<laughs> โอ้ชิลมากเลยนะครับเนี่ย
โอเค
อันนี้เป็นเบียร์อะไรครับ
อันนี้ของพี่บอยครับ
โอ้ยของพี่บอยเหรอ
เอ้ย
ตัวนี้มาตัว Passion IPA
Passion IPA ใช่ครับ
ไอ้ ได้ลองกินเบียร์พี่บอยแล้วอันนี้เป็นชุด
เออ
kit ตัวใหม่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ มอมคุณแบงค์หน่อย มอมคุณแบงค์หน่อย
<laughs> ผมว่าอันนี้น่าจะไม่เรียกว่าชิมแล้วครับผมว่าอันนี้น่าจะเป็นการกินจริงจัง
<laughs>
<laughs> โอ้ขอบคุณมากเลยครับโอ้ยสีสวยจังเลย
ครับผม
combination ดีด้วย อ๋อนี่ตัวนี้ ตัวข้างบนนะครับนี่ข้างบนนู่น เบียร์พี่บอยเบียร์พี่บอย นี่นะครับเบียร์ของพี่บอยโมโทเบียร์ครับผมเนี่ยตัวชุด kit ใหม่ครับตัว Passion IPA เนี่ย เพลินแล้วผมวันนี้น่าจะไม่ต้องไปไหนละ
<laughs> คุณแบงค์กดเบียร์ไอ้ยกดมา เองได้เลยนะครับที่เนี่ยสบายๆเลย
โอ้ free flow เลยเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับ
สุดยอดนะครับ
คอแห้งก็แวะมาดื่มได้ชิมกัน
ผมไม่ต้องไปงานเบียร์แล้วผมมาร้านนี้ผมก็ free flow เบียร์ได้แล้วครับเนี่ย
<laughs> ใช่ครับเพลินๆชิมกัน
โอ้โห นี่เบียร์เย็นเจี๊ยบเลยนะครับเนี่ย
ใช่ครับจริงๆเรามีเบียร์ให้เลือก18รสชาติเลยครับคุณแบงค์ที่ให้ทำได้นะ
อ๋อก็คือถ้าเกิดลูกค้าสนใจอยากทำรสไหนก็เขาสามารถชิมก่อนได้
ชอบมาก ใช่ครับเราก็จะมีเวียนๆให้มาชิมได้ครับเป็นตัวอย่าง
แต่ขึ้นอยู่กับว่าคือที่เนี่ยจะหมุนเวียนไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
และมีใช่หมุนเบียร์อะไรไปอยู่ใช่แล้วครับ
ก็จะมีทั้งหมด4แถบเท่าที่เห็น
ใช่ครับตอน
ก็คือแล้วแต่ลูกค้าว่ามาเจอรสไหนก็จะได้ชิมรสนั้นแหละ
นั้น
ณโอกาสนั้นๆ
ใช่ครับผมเป็น
อย่างนี้ลูกค้าเขาคงมาทุกอาทิตย์เลยนะ
ก็ยินดีครับมาเลยครับ
มาทุกอาทิตย์เพื่อจะได้ดูว่าแบบเปลี่ยนเบียร์หรือยัง
<laughs> มาเจอกัน ใช่เปลี่ยนแถบเรื่องใช่ไหม
เปลี่ยนแถบหรือยัง อันนี้ถ้าเกิดว่าลูกค้าที่สั่งซื้อในเว็บไซต์อ่ะก็คือสามารถมารับที่นี่ได้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็สามารถสั่งในเว็บไซต์ให้ส่งเป็นอีคอมเมิร์ซส่งไปได้เหมือนกันหรือว่าลูกค้าสั่งเสร็จแล้วก็เข้ามารับที่นี่เองก็ได้เหมือนกันครับจะได้ไม่ต้องเสียค่าส่ง
อ๋อถ้าเกิดว่าบ้านอยู่ในโซนละแวกเนี้ยละแวกแบริ่ง
ใช่แบริ่งสุขุมวิทอะไรเงี้ย
บางนาอะไรเงี้ยสุขุมวิทบางนาก็คือสามารถสั่งในเว็บไซต์แล้วก็มารับที่นี่เลย
ใช่ ใช่แล้วครับผม
โอ้ก็ไม่ต้องเสียค่าส่งก็ประหยัดได้เยอะเหมือนกันนะโอ้สะดวกมาก
แล้วที่ร้านจริงๆเรามีโปรโมชั่นด้วยครับคือถ้าเข้ามาที่ร้านสามารถรูดบัตรเครดิตได้นะแล้วก็มีโปรโมชั่นผ่อน0%ด้วยครับ นะ ต้องติด
ก็คือรูดบัตรเครดิตได้
ใช่
ผ่อน 0% ได้ด้วยเหรอ
ใช่แล้วต้องแต่ต้องมาที่ร้านนะเรื่องผ่อนเนี่ย
อ๋อก็คือในเว็บไซต์ไม่ได้
อ่า ใช่ครับได้แต่รูดบัตรอย่างเดียว
อ๋อคือถ้าผมมาซื้อของที่นี่ผมก็ผ่อนได้เลย
เพลินๆใช่แล้วครับใช่
<laughs> ผ่อนเพลินๆแล้วผ่อนได้กี่เดือนครับเนี่ย
ตอนนี้มีโปรแกรม3เดือนกับ6เดือนครับ
ก็คือสูงสุด6เดือน
ใช่ครับผมถูกต้อง
โอ้ก็ช่วยได้เยอะเลยนะสมมติว่าซื้อชุด Ultimate หรือชุดอะไรอย่างเงี้ยหรือ
ใช่ ชุด Ultimate
kegerator ก็มีขายด้วยเนาะ
ใช่ ใช่แล้ว
เดือนละ 5,000 ก็ได้แล้วนี่ได้ไปตั้งที่บ้านแล้วนี่
ใช่ ใช่แล้วครับประมาณนั้นดีฮะ
ดีดีดีครับเพลินเพลินอ่ะแล้วบูมไม่กินเหรอ
ผมไม่ดื่มฮะขายอย่างเดียวผมค้า
เอ้าเป็นคนขายแต่ไม่ดื่มแต่งั้นค้าอย่างเดียวแต่ไม่เสพ <laughs> โอ้โถโถคนที่เสพเขาไม่เข้าวันนี้
เอง ใช่แล้วถูกต้องเลยครับ <laughs> เออใช่
คุณนิวเขาไม่เข้าวันนี้นะฮะ
ใช่วันนี้คุณนิวไม่ได้เข้าครับคุณนิวเป็นคนเสพผมเป็นคนทำ
อ่า
<laughs> จริงๆ ตอนนี้เรามี distributor ที่เป็น Official Partner กันเลยครับอยู่ที่ Pattaya
อ่า
สำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจอยากจะแบบไปดูของที่โซนตะวันออกเนี่ยของประเทศเรานะครับอยู่เรามีที่ Pattaya เลยเข้าไปดูได้เลยครับผมอืม
ก็คือเหมือนมีสาขาที่นู่นด้วยเหรอครับ
ใช่อารมณ์ประมาณนั้นเลยครับผม
เพื่อนๆคนไหนที่อยู่แถวชลบุรี Pattaya เงี้ย
ระยองอะไรเงี้ย
ก็คือไม่ต้องมาตรงนี้ก็คือไปดูตรงนู้นได้เลย
ใช่ไม่ต้องมา ใช่แล้วครับถูกต้อง
มีช็อปนี้เหมือนกันหรอ
คล้ายๆกันเป็นแบบนั้นเลยครับเพราะอยู่ที่ชื่อว่า Brew Store ครับอยู่ Pattaya
บูสโตผมเคยได้ยินชื่ออยู่นะ
ใช่ ใช่เขาทำพวกอุปกรณ์หัวแท็บอยู่แล้วประสบการณ์นาน
เออคุ้นๆเหมือนเขาขายพวกของ Talos อะครับ
ใช่ครับของ Talos อยู่แล้ว
เฮ้ยเจ๋งอะเพราะว่าอุปกรณ์ของ Talos ผมว่ามันก็ดูดีอะ
ใช่
ที่เขาไม่เอาไปออกงานนะครับ
เอาไปออก
ก็จะเห็นบูธอยู่ข้างๆ Was Homebrew เนาะ
ใช่แล้ว
เออเออเออเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
เรารู้จักกันตรงนั้นแหละครับ แล้วผมก็โดนของเขามาแล้วเหมือนกัน เราก็ trade ไป
อ๋อ
trade กันมา
change กันก็คือเราก็ได้ของ Talos มาเหมือนกันเขาก็ได้ของเราไปเหมือนกัน
ใช่ครับเรา ใช่แล้วครับดีครับพี่เขาน่ารักพี่เอกน่ารักมากครับ
โอ้ เอออยากไปอ่ะอยากไป
ได้โอ้ยวันนี้เลยคุณแบงค์ลองไปเนี่ยท่านสบายเขาอยู่ยาวๆใช่ขับไปแป๊บเดียวเองเพราะเราอยู่โซนนี้อยู่แล้วครับ
กี่โมงวะเนี่ย ตอนนี้เที่ยงครึ่งนะครับ เอ้ย Pattaya ก็แค่ปากซอยเนาะ
ใช่แล้วถูกต้องโอ้แล้ว Pattaya มีเต็มไปหมดเลยเนาะเรื่องคราฟต์ต่างๆโอ้
เอ้ย ใช่ใช่คือแบบโรงเบียร์ดีๆก็เต็ม Craftbeer ก็เยอะร้านเปิดใหม่ก็เต็มเลย
เลยครับสุดยอด ใช่ ใช่ ครับ
ผมขับไปวันนี้เลยดีกว่า
เดี๋ยวเรา warp ไปเลยครับอ๋อไม่ใช่
<laughs> ว้าวแล้ว
บึ้มบึ้ม
เล่นเล่นมุกว้าวอีกแล้ว
ดีครับ ครับถ้าคนไหนนะครับสนใจที่จะร่วมมาเป็น partner กับเรามาเป็น Official Partner ของเรานะครับ
อืม
ตามต่างจังหวัดต่างๆเนี่ยก็ยินดีครับติดต่อเข้ามา add ไลน์ได้เลยครับ @was homebrew เข้ามาเลยครับ
เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ข้างล่าง
ขึ้นได้เลยครับตรงนี้
ขึ้นไว้ให้ข้างล่างนะครับก็คือถ้าสมมติว่าผมอะสนใจจะเปิดแบบนี้บ้างเงี้ยก็คือติดต่อมาได้เลย
จะได้ ใช่ ได้เลยครับยินดีครับมาคุยกันเรื่องแนวทาง
จะได้มี shop ขายอุปกรณ์ ingredient แล้วก็วัตถุดิบทำเบียร์ดีๆแบบว่าในหลายๆจังหวัดเนาะ
ให้คนเข้ามาเยอะๆ ใช่แล้วเพราะว่า mission ของ Was Homebrew ของเราคือเราแค่อยากทำให้คนไทยทุกคนนะครับทำเบียร์เป็นสักวันหนึ่งของคนเนี่ยเราก็ happy แล้ว
วันละคนก็เท่ากับปีนึงอ่ะต้องมี
วันละคน
homebrew เกิดใหม่365คนเป็นอย่างน้อย
ใช่ครับอย่างน้อยเราขอเป็นกำลังหนึ่งที่จะช่วยขยายตรงนี้ครับ
โอ
ดัง้นั้นแปลว่าพอเราทำเว็บไซต์แล้วเรามีร้านแล้วเรากระจายไปตามจังหวัดต่างๆได้ก็จะยิ่งทำให้คนเป็นเร็วขึ้นเนาะจับต้องได้เร็วขึ้นครับผม
อ่า ดีครับเพราะว่ายิ่งคนทำเยอะเท่าไหร่อ่ะผมก็คิดว่ามันก็จะมีเบียร์ดีๆอ่ะเกิดขึ้นเยอะมากมาย
ใช่แล้วถูกต้องครับงั้นผมขอฝากร้าน Was Homebrew Flagship Store ที่ Bearing
ก็คือจะอยู่ระหว่างซอย58 กับ 60 ใช่ไหมครับ
8 กับ 60ใช่ครับใช่ครับขับมาเจอป้ายเหลืองๆใหญ่ๆก็เจอกันได้เลยครับ
หรือจะไม่ง่ายก็คืออยู่ตรงข้ามกับเวิร์กที่มีของกินเยอะๆนะครับนี่ตรงข้ามสุกี้หม่าล่าสายพานเลยผมเห็นละ
ใช่ใช่ใช่ครับ ใช่ครับใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้วถูกต้องเลยครับยินดีต้อนรับนะครับมาได้เลยครับผม
ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณคุณบูมมากเลยครับ
ขอบคุณ ขอบคุณครับขอบคุณแบงค์มากเลยนะครับที่มาเยี่ยมเยียน
เดี๋ยวคุณบูมจะพาผมไปที่ร้าน Brew Store ที่ Pattaya นะครับ
ใช่ใช่ใช่
โอเคงั้นเดี๋ยวเราวักกันไปเลยเฮ้ย
อู้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมในที่สุดแล้วก็ warp มาอยู่ที่ร้าน Brew Store แล้วนะครับที่
บูสโต
Pattaya ครับบอกแล้วว่า Pattaya กับแบริ่ง60เนี่ยก็ห่างกันแค่ปากซอยเองนะครับ
นะครับแป๊บเดียวก็มาถึงแล้ว
ใช
โอเค่ วันนี้เรามาที่ Brew Store ที่ Pattaya กลางครับ
ครับ
ก็เป็น Official Partner ของทาง Was Homebrew อีกที่หนึ่งนะครับก็ใครอยู่แถวๆนี้ก็มาแวะเวียนมาดูได้เราจะได้พามาดูภาพบรรยากาศในร้านกัน
ก็คือเพื่อนๆคนไหนอยู่แถบโซน Pattaya ก็สามารถ
ชลบุรีศรีราชา
ชลบุรีศรีราชาเงี้ย
ระยองเนี้ยมาดูได้หมดเลยใกล้
ก็สามารถเข้ามาหยิบจับอุปกรณ์ได้คล้ายๆกับที่เราโชว์ให้ดูที่แบริ่ง
ๆใช่ครับ Was Homebrew Flagship Store ที่แบริ่งเลย
ความพิเศษของที่นี่ก็คือมีสินค้าของ Talos เพิ่มด้วย
ด้วยใช่แล้วเดี๋ยวเราพาไปดูกัน
โอเคครับเดี๋ยวเราพาไปดูในโซนของ Was Homebrew กันก่อนนะครับ
ที่ Brew Store นะเราก็จะมีตัวรสชาติให้เลือกนะครับ มีกล่องให้ดูว่ามีรสชาติอะไรบ้างสั่งที่นี่ได้ มีตัวอย่าง Was Homebrew 4 ลิตรนะครับ ว่าในชุด 2,990 มีอะไรบ้างก็ให้ลูกค้ามาดูได้ มีหม้อมี hop มียีสต์มีอะไรเต็มไปหมดเลย
นี่ของพร้อมเลยนะครับ
อุปกรณ์มีชุด Ultimate Plus นี่ให้ดูเลยครับ ต่อไปเรามาถึงสินค้าหนึ่งของทาง Brew Store ครับ
โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณบูม Brew Store แล้วนะครับ
ครับ
เดี๋ยวจะให้คุณบูมนะครับช่วยแนะนำสินค้าของทาง Talos นะครับ ว่ามีอะไรบ้างที่หน้าช็อปนะครับ
ครับสินค้าของ Talos ก็ส่วนมากจะเป็นระบบของอุปกรณ์เบียร์สดทุกชนิดเลยก็จะมีหัวกดของ Talos ครับเป็นแบบปรับ volume ได้ หัว stout แล้วก็หัวรูปทรงต่างๆเช่นอาจจะ UFO ตัว T ตัว U ก็จะมีหลายรูปทรงสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้มีตัว T ตัว Y ตัว U
อ๋อ
6หัว 4หัว8หัวอะไรเงี้ยครับ
อันนี้ก็คือแบบเปิดบาร์จริงจังเลย
ใช่
<laughs> นี่คือถัง pet keg พีเทนเนอร์ด้วยใช่ไหมฮะ ของพีเทนเนอร์ด้วย
ครับผม
แล้วก็มีของ Talos ด้วย
ครับ
อันนี้พวกนี้คือใช้ทำอะไรบ้างครับอันเนี้ย
เขาเรียกว่า froth เป็นตัวช่วยดักฟองอะครับ การทำงานของมันก็คือเวลาน้ำเบียร์เข้ามาใช่ไหมลูกลอยก็จะขึ้นไปข้างบน แล้วฟองก็จะขึ้นไปอยู่ข้างบนหมดฮะเวลาน้ำเบียร์ออกมาก็จะออกมาทางใต้ก็คือจะไม่มีฟองตามมาด้วย ทำให้เราลดฟองไปได้เยอะแล้วก็เพิ่มกำไรให้กับลูกค้าด้วยครับ
ของดีเลยนะครับเนี่ยเพิ่งเคยเห็นเลยครับ
ก็พวกนี้ก็จะเป็น keg coupler type ต่าง
อันนี้เป็น coupler แบบพลาสติกด้วยนะครับเนี่ย
ๆใช่
พลาสติกก็จะมีราคาน่าจะย่อมเยาวกว่าแบบปกติ
ใช่ครับถูกกว่าเยอะครับ
ใช่ไหม
หลักร้อย
โอ้หลักร้อยเลยเหรอ coupler หลักร้อยนะครับเนี่ยก็อันนี้ก็คือใช้กับพวกถัง pet keg แบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ของทารอสได้เลย
อ๋อถัง Talos เป็น
อันนี้เป็น
type นี้
จะเป็น Type T
Type T
type T นะครับ อันนี้ก็คือที่นี่มีทุก type เลยเหรอครับคือมีหมด
ใช่ครับสามารถสั่งได้ถ้ามีสต็อกแล้วก็สามารถรับได้เลยตัวนี้ก็จะเป็นมินิ3ลิตรสามารถใส่เบียร์สดเอากลับบ้าน
โอ้3
ได้เลย
ลิตรขนาดน่ารักมากเลยนะ
ก็มีพวกตู้ cooler อันนี้ก็จะเป็น cooler แบบ homebrew เป็นถังเดียวใส่
ตู้ cooler
ball lock ได้ถังหนึ่ง
โอ้กระทัดรัดดีนะ ดูแบบโอเคเลย
ก็ที่มียังไม่ได้โชว์ก็จะเป็นพวก kegerator เป็นแบบ commercial เลยแบบแช่เบียร์ได้หลายๆถังอะไรเงี้ยครับแต่ว่าอันนั้นจะเป็น custom ต้องสั่งทำเอา
ก็เรียกได้ว่าครบเลยนะครับ มีทั้งตู้ chiller ตู้เย็นนะ ตู้ kegerator แล้วก็แบบทำท่อทำระบบความเย็นนะครับ แล้วก็เลือกทั้ง keg ทั้ง coupler ได้หมดเลย
ใช่ครับเราเป็นผู้นำเข้าแบรนด์ Talos
อ๋อก็เป็นผู้นำเข้าของทารอสเจ้าเดียวในประเทศไทยด้วย
อย่างถูกต้องเจ้าเดียวครับ ใช่ครับ
ว้าว สุดยอดไปเลยครับ ชาวชลบุรีถึงมีของดีใช้นี่เอง
บาร์ครับ
นี่
ครบเครื่องเรื่องบาร์
ครบเครื่องเรื่องบาร์ อุปกรณ์เบียร์สดนำเข้า โอเคครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูที่ bluestorethailand.com ได้เลยนะครับ ซึ่งข้างในก็จะมีสินค้าของทาง Was Homebrew ด้วย
ของ ด้วยใช่ครับอยู่ในเว็บด้วยเลยเหมือนกัน
มีการ collab กันเกิดขึ้นนะครับ
ใช
แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ
่
สนใจสินค้าของทาง Was Homebrew หรือทาง Brew Store ก็สามารถดูได้ในเว็บไซต์ แล้วก็มาหยิบจับสินค้าที่นี่ได้ และสามารถมารับของที่นี่ได้เลย ฟรี ไม่เสียค่าส่งสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในโซนภาคตะวันออกนะครับ สวัสดีครับและนี่คือพี่เอกแห่งร้าน
สวัสดีครับ
Brew Store นั่นเองนะครับ
สวัสดีครับ
จริงๆ เมื่อตอนกลางวันเนี่ยผมกับคุณบูมเนี่ยก็ไปที่ร้าน Brew Store แล้วนะครับ แต่พอดีพี่เอกไม่อยู่นะครับ วันนี้เรามาเจอพี่เอกที่ร้านเบียร์ทีเราเจอพี่เอกเขานั่งกินเบียร์อยู่นะครับ อ๋อไม่ใช่เหรอครับ อ๋อเขาไปหาลูกค้ามานะครับ ไหนๆก็เจอพี่เอกแล้วนะครับ ก็เลยอยากจะขอสัมภาษณ์พี่เอกเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับ เกี่ยวกับร้าน Brew Store อยากจะให้พี่เอกนะครับลองพูดถึงจุดขายของทางร้าน Brew Store ครับ ให้ผู้ชมทางบ้านของเราได้ฟังหน่อยนะครับว่าจุดขายของทางร้านเนี่ยมีอะไรแล้วก็เป็นยังไงบ้างครับผม
เอาเริ่มต้นนะครับ ต้นกำเนิดของ Brew Store เนี่ยเราเป็น professional ที่เกี่ยวกับอุปกรณ์เบียร์สด ติดตั้งอุปกรณ์ให้กับร้านค้า ร้านบาร์ผับบาร์โรงแรมที่จะต้องการที่จะมีอุปกรณ์เบียร์เป็นของตัวเอง เราเองก็กำเนิดมาเมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับ เราเลยมีสาขาจากที่กรุงเทพตะวันออกและภาคใต้ ส่วนตัวเราเองเนี่ยเราเป็นตัวแทน Talos ในประเทศไทย นะครับ เป็นอุปกรณ์ชั้นนำที่ติดระดับโลกณตอนนี้ที่เจ้าของ commercial beer ต่างๆ แบรนด์ดังๆ ที่เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ Talos อยู่ อย่างเงี้ยครับ เราก็เลยตัดสินใจที่จะมาจับตลาดอีกตลาดหนึ่งคือตลาดของลูกค้าที่เขาต้องการที่จะมีอุปกรณ์เบียร์สดเป็นของตัวเองในร้านอาหาร โรงแรม หรือผับบาร์ที่เขาต้องการ
เออก็ถือว่าเป็นจุดขายที่แข็งแกร่ง เป็นทีม professional แล้วที่เกี่ยวกับด้านนี้โดยตรงเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็คือสมมุติว่าถ้าผมอยากจะเปิดบาร์สักร้านหนึ่งผมก็สามารถติดต่อพี่เอกได้เลยเหรอครับ
ได้ครับ
พี่เอกก็จะดูแลให้ครบทั้งวงจร
เราให้คำปรึกษา
อา
ใช่ ซื้อไม่ซื้อก็อีกเรื่องหนึ่งแต่เราสามารถให้คำปรึกษาโดยการไม่ได้เสียค่าใช้จ่าย ให้เราดูสถานที่ได้ เพราะผมเชื่อว่าผลิตภัณฑ์เป็นผลิตภัณฑ์คุณภาพในคุณภาพที่มันเป็นของมัน ส่วนตัวแล้ว ผมก็อยากจะฝากถึงผู้ประกอบการใหม่ๆ ที่คิดว่าอุปกรณ์เบียร์แพง นะครับ จริงๆแล้วมันไม่ได้แพงกับที่แบบจับต้องไม่ได้ แต่สิ่งที่มันแพงมันแลกมาด้วยกับคุณภาพนะครับ ผมเชื่อว่า Brew Store เป็นหนึ่งทางเลือกในตลาดตอนนี้ที่เป็นหนึ่ง solution สำหรับคนที่อยากจะเปิด brewpub หรือเปิดบาร์ craft beer shop หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำเกี่ยวกับระบบเบียร์สด เราสามารถให้คำปรึกษาได้ ติดต่อเราได้ ไม่ต้องกลัวครับว่ามันอาจจะแพงหรืออาจจะไม่ดี เราสามารถให้คำแนะนำได้ก่อนในเบื้องต้นอย่างเงี้ยครับ
โอเคครับ และนั่นก็คือจุดขายของทาง Brew Store นั่นเองนะครับ ในวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่เอกมากเลยนะครับที่อุตส่าห์สละเวลามาคุยกันครับผม
ได้ขอบคุณครับคุณแบงค์ครับขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ เช่นกันครับ
โอเคครับ ก็จะเห็นนะครับว่าที่ Brew Store Shop เนี่ย ก็มีทั้งสินค้าของทั้ง Was Homebrew แล้วก็ Talos นะครับ ก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ brewstorethailand.com นะครับ เข้าไปดูสินค้าได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถมาหยิบจับเล่นได้หมดเลยที่ช็อปนี้นะครับ คล้ายๆกับของFlagship Store เลย ก็คือ
ใช่ใช่ใช่เหมือนกัน
เลือกที่เว็บไซต์แล้วก็มารับที่สาขา
ได้เหมือนกันเหมือนกันคุณแบงค์มาก็ต้องมีโปรโมชั่น
มีโปรโมชั่นด้วยเหรอครับ
ใช่แล้วครับเพราะโปรโมชั่นนะครับสำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะ ก็จะเป็นฮารุกิ 300 ใส่ปุ๊บลดเลย 300 บาท
โอ
ทุกชุด
้
kit
ก็คือไม่ว่าจะซื้อชุด kit 4 ลิตร 10 ลิตร 20 ลิตร Ultimate Ultimate Plus
4 ลิตร 20 ลิตร ใช่ครับก็
ใส่ฮารุกิ 300
ใช่แล้วครับ
This is Sparta!
ก็จะลด300 บาทเลย
ถูกต้องเลยครับก็จนถึง 31 มกราคมครับผมตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 มกราคม
โอ้โปรโมชั่นยาวเหมือนกันนะเนี่ย 2 เดือนกว่า
ได้เลยใส่เต็มที่ให้กับคุณแบงค์เลยครับ
ว้าวสุดยอดเลยครับก็เป็นการคืนกำไรให้คนดูนะครับเป็นโปรโมชั่นของ Was Homebrew นะครับ
ครับผม
ขอขอบคุณนะครับคุณบูมทั้งสองคนเลยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
โอเคครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้นะครับก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมครับผมขอบคุณมากครับขอให้มีความสุขกับการทำเบียร์ครับ
ขอบคุณครับ